นี่คือ เอ่อ ต้นบัวหิมะนะคะ อันนี้คือหน่อที่กำลังแตก ก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสิบวันเนี่ยค่ะ มันก็จะเริ่มแตก นี่ก็คือ หน่อพันธุ์บัวหิมะที่สำหรับเอาไปปลูกนะคะ ก็จะเห็นว่ามีตาตาแบบเนี้ย ตาตาแบบเนี้ย อย่างเงี้ย อย่างนี้นะ อย่างนี้ เราก็จะตัดอะ ตัด ตัดเอาตาไปปลูก หรือถ้าเรา แยกไม่ออกเราก็ตัด เป็น เป็นใหญ่ๆอย่างนี้เลยก็ได้ แล้วค่อยเอาไปปลูก แล้วเนี่ยมันก็จะแตก อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างเนี้ย พอขึ้นมาเป็นต้นแล้วเราค่อยแยกก็ได้ คือจริงๆแล้วจะเอาไปลงดิน เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเพาะเลยก็ได้ แต่ เอ่อ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ หนู ตะขาบไปกิน ไก่คุ้ย หอยทาก อันนี้วางแค่ข้างบนนะคะ เพราะวัสดุปลูกมันชื้นง่ายๆ แต่ถ้าหากว่าเป็นทรายนี่ก็สามารถฝังหน่อลงไปได้เลย แต่ถ้าหากว่าวัสดุปลูกมัน มันอุ้มน้ำอ่ะ น้ำเยอะมันจะแฉะแล้วก็จะเน่า นี่ก็แปลว่าใช้แก้วเก่าพอ ก็จะเป็น ในกล้องมันดูแบบยังไงอะ มันเป็นดิน แต่pramaewผสมขุยมะพร้าว เป็นทราย ดินทราย เขาจะตัดแค่นี้เอง แล้วก็ วาง ไม่ต้อง ไม่ต้องลงไปหมดก็ได้ แค่นี้ แล้วเราก็จะใช้ พ็อกกี้แค่ฉีด แค่ให้ชื้นๆ จะฉีดอีกก็ได้ เพราะว่าข้างล่างมันยังไม่เปียก แต่ยังไงเราค่อยๆค่อยๆค่อยๆฉีด เดี๋ยวดินข้างล่างมันก็จะค่อยๆชื้นไปเรื่อยๆ ต้องระวังเรื่องแฉะอย่างเดียวค่ะ ถ้าแฉะเน่า นี่คือต้นที่โตแล้วนะคะ ที่เพาะไว้โตแล้ว เราก็จะเอามาลงดิน คือว่าดินที่เขาชอบเนี่ยจะเป็นดินทรายแบบเนี้ย ทำคนเดียว กล้องมันก็เลยกระเทือน ถ้าเป็นทรายแบบนี้นะคะ เราจะเอาหน่อฝังลงไปได้เลย พรวนดินก่อนนะ เราก็ใช้หน่อฝังไปได้เลย เพราะว่าทรายแบบนี้มัน หน่อมันไม่เน่า อันนี้เราเอาลงแบบนี้ได้เลย บีบแก้วก่อน บีบแก้วให้รอบๆ อืม ก็ไปลง คือพอต้นเขาโตแล้วเนี่ย เขาก็ชอบน้ำเยอะนะ อันเนี้ย เขาชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ปลูกเอาไว้ นี่คือต้นที่ปลูกเอาไว้ อันนี้ก็คือฝังไปทั้งหน่อ ไม่ได้เอาวางแค่ ไม่ได้เอาวางแค่อะไรอะ ไว้ผิวๆข้างบน เพราะว่าถ้ามาปลูกตรงนี้แล้ววางไว้ข้างบนนะ หอยกิน อันนี้ที่จริงมันสูงแหละ แต่มันนอน ก็ปลูกแล้วก็ทิ้งเลยไม่ได้มาสนใจ ขี้ดินฝนตกแล้วมันกระเด็น สงสัยต้องหาไม้มาปักหรือเปล่า ต้นนี้ก็เหมือนกันอ่ะ ต้นนี้ก็สูงนะ ประมาณฟุตหนึ่ง พวกนี้ถ้าทางจะขี้เกียจนะ ชอบนอน ยูรูอะไรอีกแล้วเนี่ย นี่คือต้นบัวหิมะนะคะ ใบก็จะมีขนอ่อนๆถึงเวลาขุดหัว เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ตรงนี้รากงอกเลยนะ เนี่ย จะโดนดิน ดอกของต้นบัวหิมะก็จะคล้ายๆ คล้ายๆแก่นตะวัน คล้ายๆทานตะวัน แต่ดอกเล็ก แต่ดอกเล็กกว่า เอ่อ ดอกเล็กคล้ายๆประมาณต้นกระดุมอะ กระดุมทอง ประมาณนั้น เอาไว้เรา มีหัว มีดอก มีดอกแล้วก็จะมีหัว แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ